ค่ะกลับมาพบกับทันเกมสื่อในช่วงสุดท้ายนะคะ ในช่วงนี้นี่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยในประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะนั่นก็คือ ตัวอย่างของนักสื่อสารที่น่าสนใจมากๆใช่ไหมคุณไม้หนึ่งนะคะก็คือเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้พี่น้อง ทางผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะได้ ดูคลิปหนึ่งนะคะก็คือเป็นการที่พวกเราปฏิญญาหน้าศาลนั้นนะคะไปจัดห้องเรียนปฏิญญาหน้าศาลนะคะคุณไม้หนึ่งเล่าถึง
ครับ
แนวคิดตรงนี้สักนิดหนึ่งว่าทำไมเราถึงไปจัดห้องเรียนเป็นห้องเรียนขึ้นมา
ครับก็ในเรื่องของเอ่อการเคลื่อนไหวของปริญญาศาสตร์นะฮะที่ผ่านมาเกือบสองปีนี้เราเคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดานะฮะก็ถือว่าเป็นการอยู่ที่ศูนย์กลางแล้วก็มีพี่น้องเครือข่ายต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างจังหวัดนี่เข้ามาร่วมการเสวนาบาวิถีของเรามาตลอดนะครับแล้วก็แต่หลังจากที่เหตุการณ์นะครับที่ราชมังคลากีฬากีฬา ราชมังคลากีฬาสถานแห่งชาติหัวหมากนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เราก็คิดว่ามันคงคงถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับที่เราจะเรียกให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยมารวมศูนย์กันที่กรุงเทพแล้วก็รับนโยบายและรับความคิดอะไรไปนะสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในช่วงเวลานี้ที่เราอาจจะประเมินประเมินสถานการณ์ว่ากรุงเทพมหานครอาจจะยังไม่มีความพร้อมพอสำหรับประชาธิปไตยที่ก้าวหน้านะฮะเราจะเห็นว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเราก็ไม่สามารถส่งพรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยสามารถชนะเลือกตั้งได้ก็เลยคิดว่าการที่ทำให้ท้องถิ่นหรือว่าแต่ละจังหวัดเข้มแข็งเนี่ยเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงที่เราเพิ่งถูกม็อบกบฏมาล้อมทำร้ายร่างกายที่บริเวณถนนรามคำแหงนะครับก็เลย คิดว่าถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์เป็นยุทธศาสตร์ท้องถิ่นความพร้อมท้องถิ่นเข้มแข็งนะครับเตรียมการถึงขนาดว่าถ้าหากว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะบริหารประเทศอยู่ในกรุงเทพมหานครได้ก็ต้องให้แต่ละจังหวัดที่เป็นฐานเสียงของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเตรียมความพร้อมให้รัฐบาลเนี่ยใช้เป็นที่ประชุมครม.ชั่วคราวหรือว่าที่บัญชาการของรัฐบาลรักษาการให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆเพราะนั้นปริญญาณสารก็เลยคิดเลือกที่จะออกไปพบปะกับพี่น้องแล้วถามว่าพี่น้องพร้อมหรือยังที่จะดูแลสิทธิเสียงที่เราเลือกเข้าไปที่กรุงเทพมหานครปฏิเสธนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นเรื่องของการเกิดห้องเรียนปริญญาณสารแล้วก็อีกส่วนก็คือส่วนแรกเนี่ยส่วนภาคเช้าเนี่ยเป็นส่วนของภาควิชาการที่เราต้องการนำเสนอว่าพี่น้องควรจะเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันอะไรยังไงนะฮะแล้วก็เรามาแล้วก็มีเรื่องหลักการหรือว่าวาระสำคัญในช่วงระยะเวลาระยะเวลานี้ที่เราต้องมาเรียนรู้เข้าใจร่วมกันแต่ในช่วงภาคบ่ายเนี่ยเราถือว่าในครั้งแรกที่จังหวัดตราดเนี่ยเรา
อืม ค่ะ
จัดห้องเรียนปริญญาศาสตร์ในช่วงจังหวะที่รัฐบาลยังไม่ยุบสภาเราถือว่าให้ภาคบ่ายเนี่ยเป็นประชาเสวนาพี่น้องมีเรื่องราวทุกข์ร้อนอะไรในชีวิตประจำวันเราจะใช้ห้องเรียนเนี่ยซึ่งเราก็จะมีสื่อเฉพาะกิจที่เราไปถ่ายทอดนะก็จะสื่อสารถึงรัฐบาลนะครับ
ค่ะก็เปิดเป็นช่วงเวลาที่ทำให้พี่น้องประชาชนนี้ได้ พูดคุยแลกเปลี่ยนบ้างนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิทยากรหรือนักปราศัยพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะคะเราก็ถือว่า
ครับ ครับ
พี่น้องก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากนะคะค่ะมาดูคลิปสั้นๆกันนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ฝ่ายเผด็จการนั้นกำลังจะ กระชับอำนาจกลับไปสู่ฝ่ายเขาให้เต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเขาคิดว่ารัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์นั้นไม่ว่าอย่างไรพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ก็จะต้องมาแก้ไขอย่างแน่นอนและเขาจะไม่มีอะไรนะคะที่ไว้ยึด ยึดไว้สำหรับเป็นอำนาจของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนะคะที่เขา แทรกเอาไว้ใน สภาของเรานะคะถึงเจ็ดสิบสี่คนนะคะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ แก้ รายมาตราก็แล้วจะขอแก้ มากกว่านั้นก็แล้ว ศาลรัฐธรรมนูญขวางไว้หมดสวเลือกลากตั้ง ขวางไว้หมด เอ่อเพราะนั้นผมเห็นว่าถ้ารัฐบาลตั้งตัวติด ควรจะแก้ มาตราสองสองเก้าหนึ่ง แล้วก็มาตั้งสสร ว่ากันทั้งฉบับเลย ให้รู้แล้วรู้รอดไป ไปทำประชาพิจารณ์ให้ถูกต้อง แล้วเราก็มาแก้กันทั้งหมด
ตามวิถีทางประชาธิปไตยก็คือหากการยุบสภาและการลาออกนั้นคือความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นมาตั้งหลักกันที่เสียงสิบห้าล้านกว่าเสียงที่เลือกพรรคเพื่อไทยนะครับและรัฐบาลประชาธิปัตย์นะครับไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้เพราะว่าเขาเป็นเสียงส่วนน้อยใช่ไหมครับพี่น้อง
เรื่องการการปราบยาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสมัยนายกทักษิณอยู่เนี่ยผมผมเข้ายามทุกคืน นะครับทุกคืนเลยเข้ายามเนี่ยไอ้เรื่องยาเสพติดเนี่ยรู้สึกจะหายหายหายไปแล้วรู้ด้วย บ้านนี้คนไหนติดยาติดยาทำไม่เชื่อนะอย่าไปขังเขาก็เลิกครับ
แต่คนจนเนี่ยบางคนหาที่จะปลูกบ้านอาศัยไม่มี เนี่ยนะฮะปัญหาเรื่องนี้เนี่ย ถ้าหากเราแก้ไขได้เนี่ย ปัญหาทางสังคมของเราระหว่างเขา ทั้งอาชญากรรมทั้งยาเสพติด สิ่งต่างๆเนี่ยจะลดน้อยถอยลงได้มาก
เนี่ยผมก็ต่อสู้จริงครับไม่รู้ผมจะตายวันไหนเหมือนกันบอกอย่ารุนแรงไม่ใช่ผมไม่ได้รุนแรงผมรักผมไปเจอที่ไหนบอกผมคุณจะเสื้อเหลืองเราก็แค่แตกแยกแค่ความคิดแต่เราคนไทยไม่แตกแยกกันผมพูดอย่างนี้ตลอดนะครับผมคือผมพูดว่าผมรักประชาธิปไตยอย่างเดียว ผมไม่ได้ไปต่อสู้เพื่ออะไร ผมอยากให้มีประชาธิปไตยมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน นะครับเห็นไหมเขาทำไหมเนี่ยทุกวันเนี่ยเห็นไหมเผารถกำแพงเพชรยังไม่ได้อะไรเลย
ค่ะนั่นก็เป็นบางส่วนนะคะของการจัดห้องเรียนปฏิญญาหน้าศาลนะคะที่วัดเนินทรายเป็นศูนย์การเรียนรู้วัดเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ครับ
นะคะซึ่งในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะห้องเรียนปฏิญญาหน้าศาลก็จะไปที่ กำแพงแสน
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะโดยรูปแบบเดียวกันค่ะเราจะมีการจัด
ครับ
เสวนาพูดคุยนะคะเป็น ทั้งตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะซึ่งในนั้นก็จะมีเปิดช่วงเวลาที่ให้พี่น้องสามารถที่จะ
ครับ
แลกเปลี่ยนกับพวกเราด้วยนะคะค่ะถูกไหมหนึ่งนะก็หวังว่านะคะ
ครับ ครับ
การสร้าง ท้องถิ่นความพร้อมท้องถิ่นเข้มแข็งนะคะ
ท้องถิ่นเข้มแข็งครับ
จะทันเหตุการณ์นะคะเพราะว่า <laughs> นะคะเพราะขณะนี้เนี่ยนะคะแต่เเราไม่ได้ไปเริ่มต้นแต่ศูนย์นะ เพราะพี่น้องที่มาร่วมกับเรานี้ก็คือผู้ที่ทำเป็นนักต่อสู้นักเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วนะคะแต่ว่าต้องมาปรับเข้าหากันว่าในสถานการณ์นี้นะคะเราควรที่จะมีแนวทางอย่างไร แล้วก็มีความพร้อมอย่างไรบ้างนะคะค่ะ
ครับ
นะคะนั่นก็เป็นห้องเรียนปฏิญญาณสารที่จะจัดอย่างต่อเนื่องไปนะคะ มีอีกประเด็นไหมคะคุณไม้หนึ่งค่ะ
ก็ประเด็นท้ายนี้ก็อยากจะพูดถึงสื่อที่เป็นสื่อสร้างสรรค์บ้างนะแต่จริงๆเป็นสื่อที่บุกเบิกตัวเองมาหลายปีนะวันนี้เราอยากจะพูดถึงทีวีช่องหนึ่งของเคเบิลทีวีหรือว่าทีวีดาวเทียมก็คือ ทีวีที่ชื่อช่องว่าช่องซุปเปอร์เชง นะ
อืม
ช่องซุปเปอร์เชงนี้ก็ ผู้ชมเนี่ยจะรู้จักกันในนามของป้าเชงนะฮะ แต่ ชื่อ ชื่อ ชื่อเต็มๆของท่าน เดี๋ยวผมกำลังจะพยายามจะดูอยู่นะฮะ ก็คือป้าเชงเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสนใจตรงที่ ท่าน ท่านเป็นเหมือนกับเจ้าแม่ลัทธิน้ำหมักนะครับแล้วก็เคยถูกฟ้องร้องการดำเนินคดีความนะครับในเรื่องที่เคยมีคนที่มาซื้อน้ำหมักของท่านไปหยอดตาแล้วตาแล้วตาบอดนะฮะแต่ สื่ออันนี้ก็ต้องทันเกมเหมือนกันก็คือตอนที่ลงข่าวว่าคนสูญเสียตาเพราะสื่อน้ำเพราะน้ำหมักป้าเชงเนี่ยสื่อก็ขยายผลกันหลายเล่มแต่พอ ความเป็นจริงปรากฏจริงๆแล้วห้องเรียนวิทยาศาสตร์ที่ไปจัดที่จังหวัดตราดผู้ที่มีปัญหากับน้ำหมักป้าเชงเนี่ยเป็นคนจังหวัดตราดนะครับ
อืม
และวันนั้นพี่น้องนะครับพี่น้องที่เป็นญาติของผู้ที่มีปัญหากับน้ำหมักป้าเชงก็มาบอกว่าเนื่องจากผู้ที่ได้รับอาการป่วยทางตาเนี่ยป่วยมานานมากแล้วจนไม่มีทางเลือกจนไม่รู้จะเลือกวิธีไหนเห็นว่าช่องทางของป้าเชงน่าจะเป็นช่องทางสุดท้ายก็เลยไปเลือกใช้นะฮะก็เข้าใจว่าอาการป่วยของท่านคงรุนแรงจนถึงอยู่ในขั้นวิกฤตสุดท้ายนะฮะแล้วก็พอดีหยอดน้ำหมักไปก็เลยเกิดปัญหาพอดีทีนี้ป้าเชงป้าเชงเป็นบุคคลที่น่าสนใจไงก็คือช่วงนี้
อืม อืม
ถ้าหากใครดูทีวีป้าเชงจะเห็นว่าป้าเชงพูดในเรื่องของให้ความรู้ประชาชนและหลักการประชาธิปไตยจริงๆท่านนำเสนอมานานแล้วนะแต่ในช่วงที่มีม็อบกบฏที่นำโดยสุเทพทุกสุบรรณโอ้ท่านจัดหนักทุกวันเลย
ตอนนี้มีรายการชื่อว่าสบายสบายสบายสไตล์ป้าเชง
ครับตามตามสบายสไตล์ป้าเชงนะครับแล้วก็จะมีคลิปเด็ดๆที่หลังจากเผยแพร่ทางอากาศแล้วก็จะมีการมาอัพลง
อ่ะ
YouTube แต่สิ่งหนึ่งนะฮะอยากเตือนความทรงจำนะฮะป้าเชงเป็นผู้ที่อยู่ข้างประชาธิปไตยแล้วมีจิตใจเป็นธรรมนะฮะแม้แต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคนหลายคนก็ต้องยังยอมรับตั้งขนานนามท่านว่าท่านเป็นจอมยุทธหญิงก็คือถ้าหากพี่น้องจำได้นะหลังเหตุการณ์วันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม